ว้าว มาสนุกกับเกม CookieRun รวบรวมตั๋วกิจกรรมกันดีกว่า สุ่มรับของรางวัลมากมาย อืมคงเป็นวันที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับนะสบายดี สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูในหน้าเว็บไซต์ของ Happy Brave Festa นะครับผมก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับว่าวันนี้เป็นวันเกิดของคุกกี้ผู้กล้าหาญนะครับครบรอบ สิบห้า ปีนะครับผมนานมากเหมือนกันนะครับเนี่ยที่กล้าหาญวิ่งกับเรามานะครับผมตลอดทุกเกมทุกช่วงเวลาที่เราเคยเล่นนะครับตั้งแต่ช่วง CookieRun ช่วงนู้นๆเลยครับไกล โอ้นานๆมาแล้วนะครับกล้าหาญก็ร่วมสู้ชนนะครับไปกับเรามาเรื่อยๆนะครับกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับในเกม CookieRun นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมฉลองครบรอบ สิบห้า ปีคุกกี้ผู้กล้าหาญนะครับผมร่วมงานปาร์ตี้ของ CookieRun เพื่อรับรางวัลมากมายนะครับซึ่งรางวัลที่แจกนั้นนะครับผมคาดไม่ถึงอย่างแน่นอนเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทีละนิดทีละน้อยกันดีกว่านะครับผมก็โอ้โห ผมเองผมเห็นเองผมยังอยากได้เลยครับนะอ่ะเลื่อนลงมานะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ปาร์ตี้วันเกิดของคุกกี้ผู้กล้าหาญนะครับผมสามารถลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมงานปาร์ตี้ได้นะครับผมเมื่อลงทะเบียนแล้วจะสามารถร่วมงานกี่กี่ครั้งก็ได้นะครับผมเนาะลงทะเบียนจะได้รับตั๋วกิจกรรมหนึ่งใบอ่ะก็เดี๋ยวเราจะใส่กันเลยนะครับผมกับอีเมลตรงนี้เนาะ อ่ะเมื่อใส่อีเมลเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมีการส่งรหัสยืนยันนะครับไปที่อีเมลที่เรากรอกลงไปเนาะ ก็ให้ทำการกรอกเลขนะครับที่ระบุในอีเมลเพื่อลงทะเบียนนะครับผมอ่าทีนี้เราจะเข้าไปดูที่อีเมลกันครับอ่าหลังจากที่เราใส่อีเมลไปนะครับอีเมลก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับลงทะเบียนเข้าร่วมงาน Happy Brave Festa นะครับผมก็ส่งมาผ่านแบบนี้เลยนะครับผมก็จะมีลงทะเบียนเข้าร่วมนะครับนี่ครับรหัสยืนยันของเรา ก็อีเมลนี้จะขึ้นเป็นอีเมลที่เราเพิ่งใส่ไปนะครับผมก็จะส่งมาแบบนี้นะแต่ว่าผมได้ทำการเซ็นเซอร์ไว้เพราะว่าเดี๋ยวกลัวคนมาเห็นนะครับก็เลยขอ โชว์แค่นี้ดีกว่านะครับนะอ่ะเมื่อเราก๊อปเลขมาแล้วนะครับเราก็ทำการใส่ไปเลยนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับเป็นเลขนี้แหละนะก็จะมีการบอกว่าเราเข้าร่วมผ่านอะไรนะครับผมก็มีทั้ง Android กับ iOS นะครับผมเอาเป็น Android เนาะต้องอายุ สิบสี่ ปีขึ้นไปด้วยนะครับผมบังคับก็ติ๊กไปนะครับผมยอมรับการเก็บข้อมูลส่วนตัวบุคคลนะครับก็เก็บไปนะครับกดติ๊กไปเลยนะยอมรับการถ่ายโอนข้อมูลส่วนบุคคลไปยังต่างประเทศนะครับก็ยอมรับไปนะครับแล้วก็มียอมรับการส่งข้อความโฆษณานะครับไม่บังคับเนาะแล้วก็ยอมรับการเก็บข้อมูลการตลาดและโฆษณานะครับก็ใครจะติ๊กก็แล้วแต่นะครับผมนะก็จะเป็นการส่งประชาสัมพันธ์ต่างๆของเกมในเครือ CookieRun นะครับผมจะส่งมาผ่านอีเมลตัวนี้นะครับแต่ว่าผมไม่ติ๊กนะอย่าลืมกดยืนยันตรงนี้ด้วยนะครับผมเนาะยืนยันจากอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็หลังจากที่เราทำอะไรเสร็จแล้วนะครับให้ทำการกดเรียบร้อยแล้วนะครับผมปุ๊บนี่ครับลงลงทะเบียนเข้าร่วมงานปาร์ตี้แล้วนะครับขอให้สนุกนะแล้วก็ร่วมงานในจุดต่อไปนะครับผมก็จะมีกิจกรรมสุ่มรางวัลพิเศษมอบของขวัญพิเศษเพื่อฉลองครบรอบ สิบห้า ปีคุกกี้ผู้กล้าหาญนะครับผมเราจะได้ตั๋วนะครับตอนนี้เรามีหนึ่งใบแล้วเนาะซึ่งตั๋วนี้นะครับจะใช้ได้ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับมีสิทธิ์ได้รับรางวัลมากขึ้นนะครับสูงสุดถึงห้าใบเลยก็คือห้าสิทธิ์นั่นเองนะอยู่ตรงนี้นะครับก็ถ้าอยากได้สิทธิ์เพิ่มนะครับตอนนี้ผมมีแค่หนึ่งใบใช่ไหมเราจำเป็นที่จะต้องไปลงทะเบียนเพิ่มนะครับผมอ่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่ตรงลงทะเบียนต่อไปนะครับผมก็จะมาดูรางวัลก่อนโอ้รางวัลที่เราเห็นนะครับของคุกกี้ผู้กล้าหาญก็มีเหรียญทองคำคุกกี้ผู้กล้าหาญนะครับทองคำหนัก สิบแปดจุดเจ็ดห้า กรัมนะครับโอ้โห ได้ห้าคนเลยนะ อุ้ยผมเห็นว่าผมยังอยากได้เลยครับรางวัลต่อไปก็เป็น Galaxy Tab เอส เก้า นะครับผมเป็นรุ่น Wi-Fi เนาะได้สามรางวัลนะครับ iPad Air รุ่น สิบเอ็ด นิ้วนะครับแบบ Wi-Fi นะครับสามคนนะครับ AirPods Pro นะครับ Gen สอง สิบ คนนะครับ Galaxy Buds สอง Pro สิบ คนนะครับแล้วก็การ์ดโปรโมชั่นพิเศษของคุกกี้กล้าหาญห้าสิบ คนนะครับแล้วก็จะมีปราสาทคุกกี้ห้าสิบ คน Brave Adventure Kit ห้าสิบ คนตุ๊กตาเจลลี่หมีห้าสิบ คนตุ๊กตาคุกกี้รสเค้กวันเกิดห้าสิบ คนฟิกเกอร์คุกกี้ผู้กล้าหาญห้าสิบ คนแล้วก็ Snowball ปราสาทแม่มดอีกห้าสิบ คนนะครับผมก็รางวัลนี้ รวมๆได้เลยนะครับก็เป็นสามร้อยแปดสิบเอ็ดรางวัลเลยนะครับ บอกเลยว่าจุกๆเลยนะเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำสอนวิธีการลงทะเบียนเพิ่มเติมกันนะครับผมนี่ครับปาร์ตี้สุดพิเศษที่จัดขึ้นใน CookieRun นะครับผมก็อันนี้นะครับจะเป็นโค้ดคูปองวันเกิดนะครับผมซึ่งโค้ดคูปองตัวนี้นะครับเราสามารถเอาไปกรอกในเกมทุกเกมที่เป็นเครือ CookieRun ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีกันว่าเราจะได้อะไรนะครับ CookieRun Ovenbreak นะครับผมก็วิธีการใส่นะครับก็กดไปที่ฟันเฟืองนะครับแล้วก็ให้ทำการเลื่อนนะครับเลื่อนขึ้นไปแล้วให้กดคำว่ากรอกคูปองนะครับผมกดตัวนี้ไปเลยนะครับให้ทำการใส่โค้ดที่เราเพิ่ง copy มาเมื่อกี้นะครับก็คือโค้ดนี้ครับ CookieRun Brave สิบห้านะครับผมให้กดรับสินค้าไปนะครับก็นี่ครับก็จะได้เป็นรางวัลเพชร หนึ่งพันห้าร้อย ก้อนนะครับผมสำหรับการกรอกโค้ดเมื่อกี้นะครับก็กดรับไปนะครับได้เพชร หนึ่งพันห้าร้อย เลยแบบนี้นี่เองนะครับนะไปเราไปดูเกมที่สองกันครับอ่ะตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในเกม CookieRun Kingdom กันแล้วนะครับผมก็วิธีการใส่โค้ดของเกม CookieRun Kingdom นะครับให้ทำการกดสามขีดตรงนี้นะครับผมกดไปแล้วนะครับให้ทำการกดที่คูปองซึ่งจะทำการเด้งไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับผมเมื่อเข้ามาทางเว็บไซต์แล้วนะครับให้ทำการกรอกอีเมลที่เราใช้งานในบัญชีนั้นๆนะครับผมของผมก็จะใส่ไปเลยนะครับอ่ะเมื่อทำการใส่เสร็จแล้วนะครับให้ทำการกดไปที่โค้ดคูปองนะครับผมแล้วทำการวางไปเลยนะครับโค้ดเดียวกันเลยนะครับเนาะอ่ะเมื่อทำการใส่โค้ดเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ทำการกดรับสินค้ากดตัวนี้ไปนะครับนี่เพิ่มของรางวัลเข้าสู่ระบบแล้วนะครับกรุณาล็อกอินอีกครั้งโอเคเมื่อออกมาแล้วนะครับให้ทำการกดจดหมายนะครับนี่ครับก็จะได้เพชร หนึ่งพันห้าร้อย ก้อนเช่นเดียวกันนะครับหวานเจี๊ยบครับผมนี่ครับเป็นรางวัลนี้นี่เองนะสำหรับเกม CookieRun Kingdom นะครับอ่ะเราไปดูเกมที่สามกันดีกว่าครับมาในเกมที่สามนะครับกับเกม CookieRun Witch's Castle นะครับผมเนาะก็เกมนี้ก็สามารถใส่โค้ดนี้ได้เหมือนกันนะครับให้ทำการกดไปที่ปุ่มสามขีดนะครับตรงนี้นะครับแล้วกดไปที่การตั้งค่าแล้วกดมาที่ข้อมูลนะครับแล้วก็กดไปที่กรอกคูปองนะครับกดตรงนี้เลยเป็นสีชมพูเด่นๆเลยนะครับก็จะเข้าผ่านเว็บไซต์เหมือนกันนะครับอ่านะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับวิธีการกรอกจะคล้ายๆเกม CookieRun Kingdom เลยนะครับผมนะก็ให้ทำการใส่อีเมล DevPlay ที่เราสมัครกับบัญชีที่ไปนะครับแล้วก็ให้ทำการใส่โค้ดคูปองไปนะครับตรงนี้เลยแล้วก็กดรับรางวัลนะครับใส่ไปแล้วนะครับนี่รางวัลเข้าระบบแล้วนะครับให้ทำการไปตรวจสอบที่เกมนะครับนะเมื่อเรากรอกโค้ดเสร็จแล้วนะครับผมผมแนะนำเลยนะครับว่าให้ทำการออกจากเกมนี้หนึ่งครั้งแล้วก็เข้ามาใหม่นะครับเพราะว่าบางทีรางวัลมันจะไม่เข้านะครับหลังจากที่เรากรอกเสร็จเนาะอ่ะเมื่อเราเข้าเกมมาใหม่แล้วนะให้ทำการกดปุ่มกล่องข้อความตรงนี้นะครับก็จะได้เป็นเพชรตรงนี้ครับเป็นฉลองวันเกิดของคุกกี้ผู้กล้าหาญนะครับตรงนี้ได้เพชรมา หนึ่งพันห้าร้อย ก้อนเช่นเดียวกันนะครับ ก็รับกันไปเลยนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เป็นรางวัลเซอร์ไพรส์เฉยๆเนาะ ก็คงเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการกรอกโค้ดของเกม CookieRun ทั้ง สาม เกมนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองตรวจสอบดูนะครับว่าสามารถกรอกในเกม CookieRun Kakao ได้หรือไม่นะครับ อ่ะสำหรับวิธีการกรอกของ CookieRun for Kakao นะครับ หรือ CookieRun หนึ่งนะครับ อย่าจะสนใจสำเนียงเกาหลีผมนะ ให้ทำการกดปุ่มไปที่ฟันเฟืองตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้ทำการกดแถบที่สี่ตรงนี้นะครับ แถบนี้นะ โอเค แล้วก็ให้ทำการกดไปที่ตรงที่มีรูปกรรไกรแล้วก็มีคล้ายๆเหมือนผ้านะครับ กดตรงนี้ไปนะ ให้ทำการวางนะครับ แต่วางแล้วมันจะได้แค่สี่ช่องแบบนี้นะครับ ให้ทำการพิมพ์โค้ดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เพราะในแต่ละช่องของเกมนี้นะครับ จะกรอกได้แค่สี่อักษรเท่านั้นนะครับ อ่ะให้ทำการกรอกเป็นแบบนี้นะครับ ก็ทำการกดตุ่มนี้ไปนะ อ่านี่ครับมันบอกว่าสำเร็จด้วยนะครับ ก็จะได้เพชรไปหนึ่งร้อยห้าสิบก้อนนะครับ อ่ะก็อยู่ตรงช่องนี้ครับ ช่องรับรางวัลตรงนี้นะ ได้เพชรเหมือนกันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบก้อนนะครับ นี่ครับผมหวานๆเลยครับ บอกเลยว่าสำหรับใครที่จนในเรื่องของการหาสมบัตินะครับ ได้มาฟรีๆเอาไปเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบก้อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการกรอกโค้ดของเกมทั้งสี่เกมนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็รางวัลก็คือจุกๆกันทุกเกมนะครับนะงั้นเราไปดูวิธีขั้นตอนต่อไปของการลงทะเบียนวันเกิดคุกกี้ผู้กล้าหาญกันนะครับอ่ะหลังจากที่เรากรอกโค้ด CookieRun ทั้งสี่เกมแล้วนะครับสำหรับโค้ด CookieRun Brave สิบห้านะครับผมก็กรอกไปแล้วนะครับ ก็จะได้รับรางวัลของแต่ละเกมไปนะครับ เรามาดูขั้นตอนต่อไปกันดีกว่านะครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะมีการเข้าในส่วนของแต่ละเกมนะครับผมนะก็จะได้ตั๋วกิจกรรมของแต่ละเกมไปนะครับ อันแรกเลยนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมของเว็บไซต์ CookieRun Official นะครับ แค่เข้าเว็บไซต์ของลิงก์เว็บนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็รับไปให้ทำการกดเยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับ อ่ะกดไปเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้าหลักของ Studio Kingdom นะครับ ของตระกูลเกม CookieRun ทุกเกมนะครับ ก็เข้าแค่นี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องไปดูอะไรมากนะ แล้วก็ในการออกไปนะครับ อ่ะเมื่อกดออกแล้วนะครับ ตัวกิจกรรมนะครับ จะอยู่ที่บัญชีอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นตรงนี้นี่เราได้มาสองใบแล้วนะครับ ก็คือมันเข้า auto เลย ซึ่งผมก็ตกใจตอนแรกนะว่าเออทำไมมันไม่ขึ้นเตือนนะครับ เราต้องไปดูละเอียดเลยนะ เออ เราเข้าในส่วนอันแรกไปแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนอันที่สองนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมนะครับกรอก เอ็ม ไอ ดี นะครับของเกม CookieRun Ovenbreak นะครับ ก็ให้ทำการนะครับกรอก เอ็ม ไอ ดี ตรงนี้ไปนะครับเนาะก็ เอ็ม ไอ ดี ตรงนี้ก็หาจากไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่ะเรามาเข้าสู่เกม CookieRun Ovenbreak กันแล้วนะครับ วิธีการรับ เอ็ม ไอ ดี ของเรานะครับ ให้ทำการกดไปที่โปรไฟล์ตรงนี้นะครับผมกดตรงนี้ไปเลยนะครับ เมื่อกดตรงนี้แล้วนะครับ ให้ทำการดูที่ตรงนี้ครับ นี่คือ ไอ ดี ของเกมเรานะครับ ให้ทำการกดปุ่มคัดลอกตรงนี้ครับ นี่กดตรงนี้นะ เมื่อเข้ามาที่เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ให้ทำการใส่ เอ็ม ไอ ดี ที่เรา Copy ไปเมื่อกี้นะครับผมใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ให้ทำการกดบันทึกนะครับ อ่า เมื่อกดบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมี รางวัลในการส่งมอบนะครับ ก็คือรางวัลตั๋วสุ่ม skin คุกกี้ห้าอันนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะได้รับตั๋วกิจกรรมไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คก่อนว่าได้หรือเปล่า อ่าได้มาแล้วครับผมเป็นสามใบนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเช็คตั๋วของฉันไปเรื่อยๆด้วยนะ จะได้ไม่คาใจกันนะครับว่าเออมันจะเข้าหรือเปล่านะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปตรวจสอบในเกมก่อนนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราใส่ MID เข้าไปนะครับผมเนาะก็ผมแนะนำนะครับว่าให้ทำการ restart เกมอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าบางทีรางวัลมันไม่เข้าเนาะ อ่าตอนนี้ผมได้ restart เกมแล้วนะครับ แล้วก็กดปุ่มข้อความตัวนี้ครับ นี่ครับก็จะได้รางวัลอันนี้มานะครับ นั่นก็คือตั๋วสุ่ม skin นะครับ ที่สุ่มได้ ห้า ครั้งนั่นเองเนาะ ก็รับไปเลยนะครับ จากกิจกรรมที่เรากรอก MID ไปเมื่อกี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของการลง MID เกมต่อไปกันดีกว่าครับ อ่ะสำหรับเกมที่สองนะครับ นั่นก็คือ CookieRun Kingdom นะครับสำหรับการกรอก MID ของเกมนี้นะครับ จะได้รับรางวัลคริสตัล พันห้าร้อย ก้อนนะครับ ลูกบาศก์สายรุ้ง ห้าร้อย ก้อน แล้วก็ skin บ้านคุกกี้ บ้านครีมสตรอเบอรี่นะครับผมอีกหนึ่งอันนะครับ ก็เพียงกรอก MID ตัวนี้ลงไปนะครับ ซึ่งวิธีการกรอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกม CookieRun Kingdom ดีกว่าครับ อ่ะเราเข้ามาที่เกม CookieRun Kingdom กันแล้วนะครับ วิธีการรับ MID ของเกมนี้นะครับ ให้ทำการกดไปที่ปุ่ม สาม ขีดตรงใกล้ๆกับปุ่มรูปโทรโข่งนะครับ กดไปแล้วก็ให้ทำการกดไปที่การตั้งค่าสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ให้ทำการกดไปที่ข้อมูลตัวนี้นะครับนะแล้วก็แล้วเราก็จะเห็น MID นะครับอยู่ตรงนี้นะ กดคัดลอกได้เลยนะครับ แล้วก็ให้ทำการไปดูที่ในเว็บนะครับอ่ะเมื่อเข้ามาที่ตรงนี้แล้วนะครับ ให้ทำการพิมพ์ MID ของเมื่อกี้เข้าไปนะครับ แล้วก็วางลงไปเลยนะ แล้วก็ทำการกดไปที่บันทึกนะครับ นี่ครับ เมื่อกดบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการเข้าไปที่เกม CookieRun Kingdom อีกครั้งนะครับ แล้วก็ทำการออกเกมหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เข้าเกมใหม่อีกหนึ่งรอบเนาะ เพื่อให้เป็นการยืนยันนะครับว่ารางวัลจะเข้าจริง ๆ นะครับ อ่ะเมื่อเราทำการ restart เกมหนึ่งรอบแล้วนะครับ ให้ทำการกดปุ่มข้อความตรงนี้นะครับ อ่า นี่ครับก็จะได้มานะครับผมเป็นบ้านครีมสตรอเบอรี่ทั้งแบบ หนึ่ง ชั้นแล้วก็ สอง ชั้นนะครับ แล้วก็เพชร พันห้าร้อย ก้อน แล้วก็ลูกบาศก์สายรุ้ง ห้าร้อย ก้อนนะครับ อ่ารับไปเลยนะครับ ก็ได้เป็นประมาณนี้นะครับ อ่าบางคนอาจจะอยากเห็นนะครับว่าบ้านคุกกี้สองชั้นมันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้นั่นเองครับผมก็ดูแล้วน่ารักตะมุตะมิมากนะครับนะ ประมาณนี้ครับสวยมากนะ เป็นครบรอบ สิบห้า ปีนะครับ ของคุกกี้ผู้กล้าหาญเนาะสวยดีนะครับ ก็ใครอยากเอาไปเสริมความเป็นชมพูชมพูนะครับ ก็ตกแต่งได้นะครับนะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรางวัลของเกม CookieRun Kingdom นะ ไปเราไปดูในส่วนของเกมต่อไปดีกว่าครับสำหรับเกมที่ สี่ นะครับ นั่นก็คือเกม CookieRun Witch Castle นั่นเองนะครับ ถ้าเราใส่ MID เข้าไปนะครับ ก็จะได้รางวัลเป็นเหรียญนะครับ หมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ คริสตัล พันห้าร้อย ก้อน แล้วก็ได้เป็นของตกแต่งนะครับ shortcake สตรอเบอรี่แสนหวานนะครับ หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็ตุ๊กตาเยลลี่หมี คุกกี้รส shortcake สตรอเบอรี่อีก หนึ่ง อันเช่นเดียวกันนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเพียงแค่กรอก MID ของเกม CookieRun Witch Castle นะครับก็จะได้ประมาณตามนี้แล้วนะครับ ซึ่งวิธีกรอกจะทำยังไงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกม CookieRun Witch Castle ดีกว่า วิธีรับ MID นะครับของเกม CookieRun Witch Castle นะครับให้ทำการกดปุ่ม สาม ขีดตรงนี้นะครับ และกดไปที่การตั้งค่านะ แล้วก็เข้าไปที่ข้อมูลตรงแถบที่ สี่ นะครับ แล้วก็ให้ทำการดูที่ MID ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ทำการกดคัดลอกไปนะ ตรงนี้นะครับ ในเว็บนะครับให้ทำการใส่ ไอ ดี ตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็ให้ทำการวางไปเลยนะที่เรา Copy ไปนะครับ แล้วก็ให้ทำการกดบันทึกนะ โอเค เมื่อกดบันทึกแล้วนะครับ ก็จะมีขึ้นตรวจสอบเรียบลงเรียบร้อยนะครับ ถ้าเรากรอกแบบนี้ถูกต้องนะครับ มันจะได้ ห้า ใบนะครับ อ่า นี่ครับ ก็มี ห้า ใบนะครับ ผมก็ครบแล้วนะครับ ผมสำหรับการรับตั๋วกิจกรรมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกม CookieRun Witch's Castle กันว่าเราได้รางวัลนี้หรือเปล่านะครับ อ่ะ ก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับว่าให้ทำการ restart เกมหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็เข้ามาใหม่นะ เพราะว่าบางทีรางวัลมันไม่เข้านะครับ ให้ทำการกดไปที่ปุ่มช่องข้อความตรงนี้นะครับ นี่ครับรางวัลก็จะมาแล้วครับ รางวัลที่เรากรอก เอ็ม ไอ ดี ไปเมื่อกี้ นี่กดดูครับ มีตุ๊กตานะครับ ตัวนี้ไปรับไปเลยครับ นี่ได้เป็นตุ๊กตาเยลลี่นะครับ คุกกี้รส shortcake สตรอเบอรี่ แล้วก็ซอส shortcake สตรอเบอรี่แสนหวาน แล้วก็เหรียญ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ แล้วก็เพชร หนึ่งพันห้าร้อย ก้อนนะครับ ก็รับกันแบบแบบหวานๆ ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับการกรอกโค้ดในเกมทั้ง สี่ เกมนะครับ แล้วก็รับรางวัล สอง ต่อเลยนะ แล้วจะออกไปที่เว็บเหมือนเดิมนะครับ ว่ามันจะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ไปเราไปเช็คกันเลยดีกว่าครับ อ่านะครับ หลังจากที่เรากรอกครบทุกเกมแล้วนะครับ ก็ตั๋วนะครับ เราจะได้มา ห้า ใบนะครับ ถ้าเราได้ ห้า ใบตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์ในการลุ้นถึง ห้า สิทธิ์เลยนะครับ หมดเขตร่วมสนุกก็คือ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ ในช่วง สี่ ทุ่มนะครับ ของเวลาบ้านเราเนาะ แล้วก็ตั๋ว ห้า ใบตรงนี้นะครับ ก็จะทำการไปสุ่มรับรางวัลนะครับ เนาะ เป็นผู้โชคดีนะครับ แล้วก็จะประกาศผลอีกทีในวันที่ ห้า กรกฎาคมนะครับผม ในช่วงเวลาของเกาหลีนั่นเองนะครับนะ แล้วเราก็มาดูกันนะครับว่าใครจะชนะกิจกรรมนี้กันนะครับ
ขอเป็นผมบ้างเถอะ ผมไม่เคยมีอะไรเลยอะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนอื่นๆของเว็บกันบ้างดีกว่านะครับ หลังจากที่เราทำกิจกรรมไปแล้วนะครับ นี่ก็ยังมีของเกมที่ ห้า นะครับ ก็คือเกม CookieRun Tower of Adventures นะครับ อันนี้จะเป็นการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ ก็คืออย่างที่เราเห็นเห็นกันไปนั่นแหละสำหรับใครที่อยากจะได้รับรางวัลแบบเจ๋งๆนะครับ แล้วก็รางวัลแบบแน่นๆนะครับ ให้ทำการลงทะเบียนล่วงหน้ากันเยอะๆนะครับ ยิ่งลงทะเบียนเยอะนะครับ ยิ่งมีสิทธิ์ที่จะได้รับคุกกี้รสคาโมไมล์ทั้งเซิร์ฟเลยนะครับผมเนาะ นี่ตรงนี้นะครับผมก็ลงทะเบียนผ่าน App Store แล้วก็ Google Play นะครับแล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนกันเยอะด้วยนะครับ อ่ะก็เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับการดูในเว็บ Cookie Brave Festa แล้วก็วิธีการลงทะเบียนต่างๆนะครับ รางวัลก็จะได้ตามนี้นั่นแหละนะ ซึ่งบอกเลยว่าใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับเนาะ ผมต้องได้หนึ่งในนี้สักอย่างละครับ ถ้าผมหวังแล้วก็ ไอ <coughs> อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมก็รางวัลตรงนี้นะครับอ่ะจริงๆผมหวังอะไรก็ได้ครับ ขอแค่ผมได้มานะอันนี้ผมอยากจะพูดหน่อยนะครับ คือตอนแรกอ่ะ ผมเคยเข้าร่วมกิจกรรมหนึ่งของเกม CookieRun มา แล้วผมได้รางวัลนะ แต่ว่าข้อเสียคือ เขาส่งให้ผมไม่ได้ ใช่ครับ คือตอนนั้นนะผมได้รางวัลเป็นเสื้อของเกมนะครับ แล้วก็ผมอ่ะ ผมมีปัญหาทางด้านการจัดส่งนะครับ ก็เลยทำให้ผมไม่สามารถรับของได้นะครับ แต่ว่าผมจะชี้แจงตรงนี้เลยแล้วกันว่าผมอ่ะสามารถรับของจากต่างประเทศนะครับ มาลาวได้แล้วนะ ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ ให้ทำการมาบอกผมนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการส่งให้นะ <laughs> ก็บางคนอาจจะอยากลองส่งของมาหาผมบ้างนะครับ แบบส่งมา แล้วไม่รู้วิธีส่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะบอกวิธีให้นะก็ให้ทำการแชทมาหาผมนะครับก็จากเอ่อ Discord เอยหรือว่าอีเมลก็ได้นะครับนะและนี่ก็คือกิจกรรมของ Happy Brave Festa นะครับครบรอบ สิบห้า ปีวันเกิดคุกกี้ผู้กล้าหาญนะครับผมก็เป็นรางวัลที่แบบว่าใหญ่มากแล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองให้กับคุกกี้ผู้กล้าหาญที่วิ่งมากับเรานานมากถึง สิบห้า ปีนะครับเนาะยิ่งใหญ่มากๆนะครับแบบยิ่งใหญ่จริงๆเลยอ่ะคือผมไม่เคยเห็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะครับเนาะก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับกับกิจกรรม Happy Brave Festa นะครับมาเฉลิมฉลองให้คุกกี้ผู้กล้าหาญกันให้คุกกี้ผู้กล้าหาญอยู่กับเราเป็นนานๆนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ